คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่ละโว้ธานีลพบุรีเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งของประเทศไทยศูนย์กลางการค้าและการปกครองของขอมโบราณ เมืองลพบุรีถือเป็นเมืองหลักและเมืองใหญ่มาตั้งแต่โบราณโบราณนับพันพันปี <coughs> ชาวลพบุรีนั้นนับถือศาสนาพุทธมหายานคือพุทธศาสนา <coughs> ผสมกับศาสนาฮินดู ฉะนั้นจึงมีการนับถือทั้งพระพุทธเจ้า และนับถือเทพนับถือโพธิสัตว์และโดยเฉพาะเน้นนับถือโพธิสัตว์ในพุทธศาสนา ค่อนข้างมาก ลพบุรีจึงมีวัดวาอารามซึ่งเป็นวัดร้างมาแต่โบราณมากมายมหาศาลและโดยเฉพาะวัดประจำเมืองลพบุรีก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นวัดใหญ่และก็มีสถูปเจดีย์ค่อนข้างมากมายในสถูปเจดีย์แต่ละที่ละที่มีการสร้างพระเครื่องพิมพ์ต่างๆบรรจุไว้ และโดยเฉพาะวัดอื่นๆก็ยังมีอีกเช่นว่า วัดมหากันหรือกรุมหากันที่ชมอยู่ในขณะนี้คือพระหลวงพ่อหมอกรุมหากัน หรือว่าวัดมหากัน เป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยลพบุรียุคต้นๆ พระหลวงพ่อหมอนี้ได้ทำการสร้างขึ้นเท่าที่ค้นพบนะและได้เคยเก็บสะสมไว้ก็จะมีทั้งพิมพ์ลึกและพิมพ์ตื้นอันนี้เป็นพิมพ์ตื้นที่ชมอยู่นี้เป็นพิมพ์ตื้นลักษณะเป็นทรงผมหวียังไม่มีเม็ดผสม เป็นลพบุรียุคต้นๆกันเลยทีเดียว มีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่วัตถุดิบที่นำมาสร้างมาทำก็มีทั้งเนื้อดิน ดินเผาชินเงิน ตะกั่วสนิมแดงแล้วก็สำริดนะสำริดพบน้อยสำริดค่อนข้างพบน้อยนะ ชินเงินกับตะกั่วสนิมแดงนี้พบมากนะเนื้อดินเผาก็มี มากพอสมควร ทำไมจึงเรียกกันว่าหลวงพ่อหมอเหตุเพราะว่าประสบการณ์เรื่องการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บสมัยโบราณโน้นการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้าผู้ที่อยู่ในชนบทบ้านนอกนั้นเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาไม่รู้จะพึ่งพาอาศัยอะไรก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ และโดยเฉพาะได้มีการอาราธนาพระหลวงพ่อหมอนี้แช่ทำน้ำมนต์ดื่มกินอาบ ก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นะข่าวนี้ก็ล่ำลือและเลื่องลือกันกระจรกระจายออกไปผู้ที่มีก็เลยอาราธนาพระนี้ทำน้ำมนต์กันอยู่เสมอเสมอจากนั้นมาก็เลยถวายพระนามหรือเถลิงพระนามให้ท่านว่าพระหลวงพ่อหมอ
ท่านอาจารย์คมลงน้ำหน้าทองทุกวันไหนครับอาจารย์
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ลงณฉัพพรรณรังสีหรือว่าณหน้าทอง
ครับ
ลงสาริกาลิ้นทองลงฝ่ามือทองโภคทรัพย์ ที่สำนักจะลงสามอย่าง นะ แล้วแต่ใครจะลงอะไรหรือจะลงครบสูตรทั้งสามอย่างก็แล้วแต่
ลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อกี้ที่มาเนี่ยฮะอาจารย์เป็นคนหน้าตาดีนะ ผมถามนิดนึง
อ่าเขาก็หน้าตาดี
ผมถามนิดนึงครับ คนหน้าตาสวยแล้วทำไมจึงต้องมาลงหน้าหน้าทองครับท่านอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ นะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แล้วก็ อาอาจจะลงเพื่อสร้างความมั่นใจก็ได้นะ ไอ้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะ เขาก็อาจจะมีความเชื่ออยู่บ้างแต่จะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็อีกเรื่องนึงแต่ที่แน่ๆก็คือลงแล้วเกิดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
ครับ
ทางสำนักอาสมบารมีพ่อแก่สุพรรณบุรีของเรา มีโครงการนะสร้างพระพุทธรูปพระประธานอุโบสถถวายให้กับวัดเทพทรงธรรม ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ ซึ่งก็กะงบประมาณน่าจะอยู่ที่ประประมาณนะ หกแสนบาท
ครับ
นะอาจจะขึ้นลงบ้างนะ แล้วตอนนี้นะก็ใช้เงินส่วนตัว ทำการซื้อทองเหลืองแท่งหรือว่าทองแท่ง
อ๋อ
อ่าเอาไว้จำนวนหนึ่งก็ถือว่าพอแล้ว นะทีนี้พอใกล้เวลาหรือว่าวันที่จะทำการเททองเราก็จะให้ช่างได้มาทำการปั้นหุ่น ปั้นหุ่นองค์พระพุทธรูป คือปั้นด้วยขี้ผึ้ง ก็ช่างเขาก็เรียกอีกห้าหมื่น
โอ้โห
นะ เดี๋ยวทีนี้พอถึงวันเททองจริงเราก็จะไปเทที่วัด ไปทำพิธีเททองกันที่วัดนะ อ่าก็ ในช่วงนี้นะก็ได้มีการอ่าโพสต์ออกไปก็ได้มีสานุศิษย์และท่านที่มีความศรัทธาในการร่วมสร้างพระก็ได้มีการบริจาคเข้ามาเป็นบางส่วนนะ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะหลายพันบาทอยู่นะหลายพันบาทอยู่ แต่ส่วนมากจะเน้นทุนส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่กล้าบอกบุญนะ ตอนนี้ย่ำแย่ที่สุดนะย่ำแย่ที่สุด สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะเราจะมัวแต่ไปบอกบุญบอกบุญให้ทำบุญทำบุญมันก็คงกระไรอยู่ จะเน้นเราก็ เราก็เลยเน้นเอาเงินส่วนตัวก็แล้วกัน พอรวบรวมได้ก็ไปซื้อทองแท่งไว้สองร้อยโลร้อยห้าสิบโลสองร้อยโลซื้อไว้เรื่อยตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบแล้ว นะ ประมาณห้าร้อยห้าสิบโลแล้วจริงๆทองนะพอแล้วล่ะพอแล้ว อืมทีนี้ก็แค่รอเวลาแล้วอีกอย่างเราก็ต้องการยืดระยะเวลายาวเพื่อให้ทางวัดเขาได้มีเวลาไปบอกบุญไปประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านและ หมู่บ้านใกล้เคียง นะจะได้ให้เขาร่วมบริจาคเพราะเงินส่วนโน้น เราไม่ได้เอามายุ่งกับกับกับเรื่องของการหล่อพระไม่เอามาใช้จ่าย นะ อันนั้นเราจะได้สร้างอุโบสถให้เสร็จเพราะว่ามันยังค้างค้างอยู่อีกประมาณสัก อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอืม มันจะได้เสร็จไปพร้อมกันพอได้องค์พระประธานก็พอดีโบสถ์ทางโน้นก็เสร็จไปอ่ะมันจะได้จบนะ เพราะว่าตามรูปนี้แหละนะที่เรา เริ่มสร้างไว้น่าจะตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หกสิบ หกสิบเอ็ดแล้วแล้วอันนี้ก็คือแท่นพระในภายในอุโบสถแท่นพระก็เสร็จแล้ว อ่าอันนี้คืออุโบสถนะ ส่วนที่ยังไม่เสร็จก็ยังไงอ่าชั้นล่างเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉาบปูน นะ แล้วก็ฝ้าเพดาน แล้วก็พื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้อง นะยังไม่ได้ปูกระเบื้องอืม ซึ่งก็ยัง ขาดงบประมาณไม่เกินสองล้านไม่เกินสองล้านอุโบสถหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ พออุโบสถเสร็จมีพระประธานเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็เท่ากับว่าอุโบสถนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็กล่าวว่าโน่นแหละรออากาศเย็นๆถึงจะไปประกอบพิธีเททองนะปลายปีละ อาจจะช่วงลอยกระทงหรือว่าปีใหม่ ปีหกเก้า อากาศจะเย็นหน่อยแล้วอีกอย่างก็ ช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ย ก็ <coughs> บรรดาชาวบ้าน <coughs> ที่ไป ทำมาหากินที่อื่นเขาจะได้กลับภูมิลำเนา
อืม
เออจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อันนั้นก็เลย <coughs> รอก็อีกไม่กี่เดือนนะเพราะว่าวันเวลาเดี๋ยวนี้มันเร็วจะตายไป
ครับ
ลืมลืมไปแป๊บเดียว
ใช่ใช่ฮะใช่
นี่จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เพิ่งขึ้นปีใหม่เมื่อไม่นานเนี่ย จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหม
ผมเราเราเหมือนจำได้ว่า เพิ่งไหว้ครูท่านอาจารย์คมเมื่อเร็วๆนี่เอง
อืม ใช่
ปัจจุบันนี้เดี๋ยววันที่สาม
เออ
พฤษภาคมถึงแล้วไหว้ครู
ใช่
นะฮะ
ก็อีกแค่เดือนกว่า
ใช่แป๊บเดียวอาจารย์
เออถึงงานไหว้ครูอีกแล้วเห็นไหม
ฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลามันไวมากนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ให้ทางคณะกรรมการทางวัดโน้นช่วยหาฟืนเก็บสะสมไว้เพราะฟืนตอนสุมหุ่นเนี่ยตอนเผาหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยใช้เยอะมาก
อืม
นะ พระประธานหกสิบนิ้วเนี่ยฟืนต้องประมาณหนึ่งคันรถหกล้อ
โอ้โหใหญ่มาก
อ่า หนึ่งคันรถหกล้อเต็มๆนะไม่ใช่น้อยๆนะเพราะมันต้องสุมกันสองวันสองคืนน่ะ ใส่ฟืนกันสองวันสองคืนน่ะ
ใช่ ไม่หยุดเลยนะอาจารย์
อ่าไม่หยุดเลยนะ
อันนี้ขอ
จนกว่าสีผึ้งสำรอกสีผึ้งออกจนหมด
ใช้คำว่าสำรอกสีผึ้ง
ใช้สำรอกอ่าเผาสำรอกสีผึ้งออก
สำรอกมันดูฟังแล้วมันน่าเกลียดอาจารย์
อ่า
แต่แต่
มันจะเป็นน่าเกลียดตรงไหน
มันสำรอกออกมาอาจารย์
อ่าคำว่าสำรอกคือการเอาออก คำแปลของมัน คือการเอาออก
เออ
เออ
เอาละโอเค
อืม
ถามเป็นความรู้นิดนึงอาจารย์นะที่เราไปเห็นพระสวยๆเหลืองอลามเนี่ยเขาเอาทองมาปิดหรือว่าเอาสีพ่นนะอาจารย์
ฮะ แล้วแต่นะปัจจุบันนี้บางวัดเขาก็จะใช้สีสีทองชั้นอย่างดีนะ
ยังดีฮะอาจารย์ยังดี
อ่าอย่างดีเลยอ่ะค่อนข้างแพงหน่อย
แพงฮะ
นะใช้สีพ่นเอา
อืม
แต่โดยส่วนมากถ้าพุทธรูปองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นักก็จะใช้ทองคำเปลว
ทองแปะ
แผ่นทองคำเปลวหรือว่าที่เราเรียกกันว่าลองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเอามาปิดเอา
อ๋อ
อ่า ปัจจุบันนี้มันไม่ไหวไง ทองมันแพงอ่ะ อ่าก็คือมันตีมาจากทองแท่งนะ ทองคำแท้ๆนะ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อทองมันขึ้นทองคำเปลวเนี่ยก็ต้องขึ้นตาม
อ๋อ ครับ
ถ้าพระองค์ใหญ่ก็ไม่ไหว
ทองคำ
แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีทองวิทยาศาสตร์ที่ทำมาจากแผ่นทองแดง
เหมือนไหม
เหมือนมาก แล้วก็สวยด้วย
อืม อย่างนี้
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าอายุการใช้งานน่ะมันจะได้สักเท่าไหร่
เราเอาน้ำหอมน้ำอบไปพรมไม่ได้นะ เขาจึงห้ามใช่ไหมอาจารย์
อ๋อมันมันก็ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวนะ
อืม มันก็ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วอะ
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันก็อย่างว่าเนาะ ศาสนาพุทธไทยไม่เหมือนพุทธอื่นเขา
ครับ
กติกามันเยอะข้อห้ามมันเยอะ
ครับ
เออ หน่วยงานราชการเป็นเจ้าของไปแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ของชาวบ้าน
ครับ
ต่อไปนี้ชาวบ้านจะยิ่งไม่มีสิทธิ์ นะ มันจะถูกริดรอนสิทธิ์ไปเรื่อย
ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอาจารย์
ๆอืม
วัดเทพทรงธรรมนะพลาดไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับ